มาที่สาวแต้วณฐพรกันบ้างค่ะ เธอก็ถูกแฟนๆนะคะ ถามไถ่เป็นห่วงเป็นใยค่ะ เพราะว่าหลังจากที่มีภาพของเธอนะคะ ออกมาในโลกโซเชียลค่ะ เป็นภาพที่เธอไปออกงานงานหนึ่งนะคะ แล้วก็เห็นว่าเธอค่อนข้างที่จะผอมมากเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แฟนๆก็เป็นห่วงกันนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ
อืม
สื่อก็ได้ไปสัมภาษณ์แต้วนะคะ แต้วก็บอกว่าที่ผอมลงเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ซ้อมเต้นสำหรับคอนเสิร์ตเยอะมาก แล้วก็ระวังเรื่องอาหารการกิน คือไม่ได้ตั้งใจใช้ผอมขนาดนี้นะ
ครับ
ส่วนหนุ่มต้นหวานใจเองก็บอกว่าก็ทักนะคะ แต่ก็เธอยืนยันว่าไม่ได้ป่วยเป็นอะไรหนักค่ะ
จะเต้นเยอะไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเราก็เอ่อช่วงนั้นก็ดูแลเรื่องการกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะ เอาเข้าไม่เข้าเอาไม่เท่าเอาออก เออน่าจะสองสามโลค่ะ จากที่ผอมอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าจากตอนที่อ้วนๆก็หลายโลอยู่ ต้องกินเยอะขึ้นแหละ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คือคือไม่ใช่ว่ากินเยอะแล้วผอม แต่ว่าคือเรากินน้อยด้วย ก็เลยก็ผอมมันก็เป็นเหมือนเอฟเฟกต์ที่ตามกันอะไรอย่างเงี้ยเอาตอนเนี้ยป่วยอยู่นิดนึงปวดหัวนิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะเพราะว่าทำงานหนักด้วยค่ะ ก็ก็หาหมอรักษาตามอาการ แต่ว่าไม่ได้ป่วยหนักไม่ได้เป็นอะไรค่ะ แค่แค่กินน้อยไปนิดนึงแค่นั้นเอง
เห็นคอมเมนต์ในอินสตาแกรมไหมคะคอมเมนต์เขา
เขาพูดตั้งแต่ก่อนมีคนเห็นแล้วบอกว่ากินหน่อยเพราะว่าเพราะว่าก็ไม่ได้เป็นคนที่เออเจอกันบ่อยอยู่แล้ว พอแบบนานๆเจอเขาก็จะรู้สึกว่าเออเราผอมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็แบบพยายามแบบกินเยอะๆเลยนะเนี่ยกินเข้าไปกินเข้าไป
อืม
อ่ะต้องกินเยอะๆนะคะ ออกกำลังกายเยอะไปหน่อย
เออต้องหาอะไรมาขุนให้อ้วนขึ้นหน่อยหนึ่งนะ
อืมค่ะ <laughs> เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะในเบรกที่สามนะคะ เดี๋ยวเธอก็จะมาพูดคุยกับเรากับชาวท่าสำเริงด้วยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนตอนนี้นะครับกำลังใจมากมายหลั่งไหลไปที่คุณแม่มาร์กี้ราศีเพราะใกล้กำหนดคลอดเข้าไปเต็มทีแล้วนะครับผมและในรายการ Pocky on the Run เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบอกว่ามาร์กี้เสี่ยงมีภาวะครรภ์เป็นพิษ ซึ่งพบมากในครรภ์แฝดและต้อง admit เพื่อดูอาการอย่างใกล้ชิด สอบถามทางมารีน่าน้องสาวของมากกี้นะครับบอกว่ามากกี้อาการปกติดีแล้วออกจากโรงพยาบาลมาดูอาการที่บ้านแล้วด้วย โดยกำหนดคลอดหมอบอกว่าได้ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคมเป็นต้นไปก็คือตั้งแต่ ยี่สิบแปด มาแล้ว
ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
ตอนนี้รอ standby ที่บ้านนะครับ
ค่ะ ก็พร้อมที่จะคลอดว่าอย่างนั้น
อ๋อ
ใกล้แล้วนะคะ ก็รอดูเจ้าตัวน้อยกันนะคะ
กำลังใจกำลังใจ